ครับในวอลที่บ้านเป็นไงบ้าง
เพื่อนรักกูไหม
สุดรถพี่พี่สุด
ทำไม
กอดกูแล้วกระโดดลงไปตายพร้อมกัน
อุ้มอยู่ไหนอะ
ที่ตอนนี้อยู่โซน
เพื่อ มึงจะไปให้เขาอุ้มมึงเหรอมึงมันต้องมีคอนเทนต์เหรอแก๊งอ่ะ
มี
บ้านติ๊กติ๊กอะแถวแถวบ้านนากาซากิอะ รางรถไฟอะ
ครับพี่
มายังเอาคันออฟมายัง
กำลังไปเบิกรถพี่ตำรวจเต็มบ้านเลยเข้าบ้านไม่ได้
เป็นไงบ้างอะผมอยากรู้
ตำรวจเต็มบ้านที่อะไรเขาเลิกแรมเพจแล้วเนี่ย
เพิ่งออกมันเพิ่งออกกำลัง
ตำรวจกำลังกลับอย่า
อ๋อมันเพิ่ง
ไปพี่
เพิ่งใจเย็น
ออกเหรอกำลังมากำลัง
ใช่ใช่
เอ้ยอย่าบอกมันอย่าเพิ่งมาก็ดีนะ
ไม่ทันละกูต้องทำเวลา ไปน้อง เลข
อะไร
เลขเอาของไหม
143
ไอ้ย่าให้กูมาอันเดียว เก็บไว้กับมึงเลย
โคตรเหลี่ยมเลยเฮีย
มึงไม่เอ๋ออยู่แล้ว
เพื่อนทำแรมเพจนะเพื่อดึงอะ
ไม่เออเราของกูอะ
แล้วมึงเอ๋อปะ
ผมไม่รู้ว่าที่บ้านเป็นไงบ้างอะดิ
มึงเออปะล่ะ
กูไม่เอ๋อเลย
กูก็เหมือนมึงอะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
เพื่อมันตาย มันอุ้มไม่ได้นะกูบอกก่อนนะ อย่าหาอะไรทำอย่าหาทำ เอ้ย
เจ็บตรงไหนเปล่า เต้าเอี้ยว
อย่าอ่อน อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยเอ้าไอ้ตอนหยาดมันตายนะมันตายแล้วปวดหัวยามันช้า ไอ้นี่มันหล่อนอะไรของมันเนี่ย หล่อนกาวเปล่าเราอะ
ทำบาปกรรมกรอยู่มึงไม่เห็นนะนี่ทุบรับจ้างทุบครับรับจ้างทุบตีกระจกครับ มึงดูดิบาปกรรมกร
ซีซั่นหยุดได้แล้ว
กูทำลายทุกอย่างที่เป็นของหลวงอะ โดยเฉพาะหัวมึงโอ้ย <laughs> หยอกหยอก
เฮ้ยไอ้ตอด เพื่อ
อาจมืดอะ ทำลายทุกทางอันที่เป็นของหลวงอะ กลัวละวาดแล้วกลัวละวาด เฮ้ยโทษโทษโทษเฮีย
เพื่อ
เฮ้ยไอ้เฮีย ขอโทษขอโทษครับ
ตายได้ไงวะเหี้ย มึงรู้จักไม้เดียวปะไม้เดียวอ่ะ
ไม้มัน ไอ้เหี้ย
กูปรับไว้กูสั่งปรับไว้
เขียวครับถึงไหนแล้วครับเขียว
กำลังไปครับพี่ผมหงุดหงิดชิบหายเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
งุนงิดอะไรอีกงุนงิดอะไรอีก
เรื่องไอ้โต้เนี่ย
ไอ้โต้ทำอะไร
บอก ให้เอารถแรงไปลากแม่งเอารถสี่ไปลากเขา
เอารถแรงไปล่าเสือเอารถสี่รถสี่คันไหน
โคโมดะ
โอเคมึงเห็นตำรวจซ้ายมือป่ะมึงเห็นตำรวจซ้ายมือป่ะนู่นน่ะขึ้นเขาไปแล้ว
บาง
สองคันนะมึงเห็นไหม
ไปไล่เคสใครเพื่อนเราโดนหรือใครโดน
มันเราเนี่ยจะโดนถ้าเราลงเอ้ยมันไปว่ะมันไปว่ะมันแอบดูเราไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยโทษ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 กดตัวทีไอ้เหี้ยกดตัวอา
ก็อ้าได้เป็นผู้บ่าวกลับมาก่อนต่อยกูเปล่ามาเลย
กูจะตายนะ
ร้องดิร้องดังๆดิกรีดร้องดิมึงกรีดร้องดิ มึงกรีดร้องดิสัตว์มึงกรีดร้องมึงกรีดร้องออกมา
มึงอะกรีดร้องออกมา
กรีดร้องออกมา ฮัลโหลฮัลโหลตอนมานี่ตอนมานี่ก่อนตอนมานี่ก่อน
เอาไหน
เอ้ยเอ็งเป็นเด็กใหม่เหรอเพิ่งเข้ามาในคุกเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไหนเก็บบูดิ
โอ้โห ผมไม่ใช่สายนั้นนะพี่ผมไม่เก็บได้ไหมครับพี่ผมเป็นน้องน้องพี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเก็บบู ไอ้ก้มดิ มารับคุกหน่อยมารับคุกหน่อย มาสองคัน ไหนเก็บไหนก้มดิเก็บ
ผมเก็บไม่ได้จริงๆครับ
เอ้าใครให้ใช้โทรศัพท์ในคุก
โอเคครับพี่
เดี๋ยววันนี้มึงเก็บสบู่สองก้อนนะ
โอ้พี่ไม่เอาได้ไหม
ก็กูอยากจะเซ็ตหยอกมึงอะ
โอ้พี่ไม่เอาพี่ผมไม่ให้อย่างนั้นพี่ผมขอเป็นลูกน้องพี่ได้ไหมพี่ขาดขนาดนั้นเลยเหรอพี่อยู่แดนไหนเนี่ยครับมันมีแดน7แดน9พี่อยู่แดนไหนครับเนี่ย
ผิวน้องขาวแล้วเนี่ย แดน9ครับ
อันนี้พี่มารอแม่พี่เอ้ยมารอพ่อพี่เหรอครับ
เก็บบู
ครับครับพี่เดี๋ยวยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลยครับพี่เรียกอะไรครับ ผม
143
แม่ผมวันนี้มาฝากครับ เผื่อพี่ชอบเนี่ยครับสักขวดไหมครับพี่
อ๋อดีมากดีมากอันนี้ชอบมากเลย
ครับพี่ พี่ผมมีอันนี้มาฝากพี่ด้วยสะพาย motherfucker
อย่าเอ้ยอย่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ เพื่ออะไรตอนเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
ใครคุมแดนเก้ามึงบอกใครคุมแดนเก้าฮะไอ้เหี้ยกูถามว่าใครคุมแดนเก้า
อย่า
ใครคุมแดนเก้าเออ พี่เอาปืนเข้ามาได้ไงอ่ะพี่ชายพี่เอาปืนเข้ามาได้ไงอ่ะ
รุ่นใหญ่ไงรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ผมสั่งนะ ผมสั่งปิดแดนนะ
ตำรวจมา ตอนอย่าเอ้าเพื่อนจะมาแล้ว
กูไปแล้วเพื่อนกูมา
ชุบคนหนึ่ง
อุ้มกูไปอุ้มกูไป
รถอ่ะ รถอ่ะ
เนี่ยเฮีย
เฮ้ยรถมึงบักรถมึงบัก
เห็นปะ ชิบหายละ
ประสบการณ์จริงวะ <laughs> แล้วเฮียล่ะ
นั่นนะดิพี่ ชุบตรงนี้ก่อนได้ปะ
เฮ้ย ชุบกูชุบกูชุบกูเลยชุบกูเลยเราไปรับเฮียเถอะ เดี๋ยวกูวิ่งกลับเองมีคันออฟปะ
มีพี่
ตัดให้กูเลย เราไปชุบเฮียเราไปตัดให้เฮีย ชีวิตเฮียสำคัญกว่าชีวิตพี่
โอเคพี่ผมโคตรหงุดหงิดเลยตอนเนี้ยคัดออฟละ
มึงคันออฟยังเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงพี่ไปเลยไอ้น้องชาย ห่วยไม่มีใครมารับกูเลยหรือวะไอ้เหี้ย เจ็บเงี้ยว หลบเนียนๆ กระต่ายน้อยขอหลบในนี้นะเยี่ยแป๊บกระต่ายน้อยเยี่ยแป๊บ